สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับบ่ำในช่อง Bumble Blink อีกแล้วนะคะ วันนี้บ่ำจะมารีวิวคุชชั่นของ Jovina นะ ซึ่งจริงๆเขาได้เปิดตัวตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วไหม แล้วบ่ำก็แบบสั่งมาตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดขายวันแรกเลยนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้มาทำรีวิวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เหมาะมากกับการทำรีวิวนะ
Okay.
บ่ำกดสั่งมาทั้งหมดสองเฉดสีนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเหมาะกับสีไหนนะคะ ด้วยความที่แบบเราไม่ได้ไปลองเองใช่ไหม ก็เลยสองกล่องไปเลยจ้า ก็ราคาจริงๆของเขานะคะ จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนที่บ่ำซื้อมา มันเป็นราคาโปรพอดีก็ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆทุกคนน่าจะได้ดู รีวิวของท่านอื่นมาแล้วนะคะ ว่ามันจะแบบเป็นยังไงเนาะ ทีนี้ก็มาลองแบบของบ่ำดูบ้างนะคะ อย่าตกใจสภาพผิวหน้านะ แกะออกมาแล้วนะคะ ตลับก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละเนาะ แบบตลับเขาดูแบบสวยนะคะ นี่เลย ดูดีมาก สิ่งที่เขาบอกมานะคะว่า คุชชั่น Jovina รุ่นนี้นะก็จะแบบเป็นแบบกึ่ง matte แล้วก็บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ ปกปิดคุมมันด้วยนะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะ จากใบบัวบกนะคะ เพื่อที่จะได้กักเก็บความชุ่มชื้นนะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวบ่ำจะขอลองสีของเขาเลยนะคะ ว่าเบอร์ ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก เนี่ย บ่ำจะเหมาะกับสีไหนมากที่สุดนะ นี่ทุกคนดู ดูใกล้ๆดูสภาพผิวหน้าของบ่ำนะคะ คือแบบ แย่แบบแย่มากทั้งรอยสิวทั้งรูขุมขน แล้วก็มีหลุมสิวด้วยนะคะ เปิดออกมาก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย แต่ว่าตลับของเขามีความเปิดยากนิดนึงนะ ไม่ได้เปิดยากหรอกเปิดลำบาก <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เป็นพัฟฟองน้ำของเขานะคะ นุ่มๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วบ่ำไม่เคยใช้คุชชั่นมาก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวแรกที่บ่ำใช้เลยนะ อ่านี่ค่ะ นี่คือหลักฐานของการที่บ่ำกดซื้อมาตั้งนานแล้วจริงๆนะคะ ทุกคนดูว่า ตัวแกมมาก็คือแบบยังผิดอยู่นะ อันนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยนะคะ และด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ แบบนี้ฟองน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ห้า นะคะ แล้วนี่ก็คือศูนย์หกนะคะ นี่นะคะทุกคนสองสีนะคะมีศูนย์ห้าแล้วตรงนี้ก็คือศูนย์หก และส่วนตัวของบ่ำแล้วนั้นบ่ำรู้สึกว่าบ่ำชอบสีศูนย์หกมากกว่านะคะมันรู้สึกว่ามันเหลืองกว่าศูนย์ห้านะคะ เขาทำออกมาทั้งหมดหกเฉดสีเลยนะคะให้มันแบบครอบคลุมกับสีผิวของคนไทยนะบ่ำว่ามันโอเคมากๆเลย เดี๋ยวบ่ำจะลงให้ดูครึ่งหน้านะคะเป็นเบอร์ศูนย์หก Golden Honey นะคะ สีเหลืองสะใจมาก ถ้าเป็นแบบหลุมสิวตรงนี้ค่ะเราก็ต้องแบบกดกดมันไปนะคะ ตอนนี้ก็ลงเสร็จครึ่งหน้านะคะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย บ่ำคิดว่ามันยังไม่ได้แบบ ปกปิดดีขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันบางเบาจริงๆนะทุกคนอันนี้คือชอบแหละแต่ว่ามันแบบไม่ได้ปกปิดรอยดำแบบ ขนาดนั้นนะ ก็น่าจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยแหละถ้าแบบในชีวิตประจำวันเราอะเนาะ อืมแต่มันบางเบามากๆนะคะแล้วก็สีก็คือ under โทนเหลืองแบบ สะใจมากๆสีสวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวบ่ำจะลงแบบทั้งหน้าเลยนะคะตอนนี้บ่ำก็ลงครบทั้งหน้าแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวบ่ำจะให้ดูใกล้ๆนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของ รอยสิวใช่ไหมบ่ำคิดว่ามันก็ยังไม่ได้แบบว่าปกปิดดีขนาดนั้นก็ยังเห็นเป็นรอยสิวอยู่เลยเห็นปะด้วยความที่แบบรอยสิวบ่ำเยอะมากแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเบลอรูขุมขนบ่ำคิดว่ามันก็ โอเคอยู่นะคะ ก็โอเคระดับหนึ่งแต่บ่ำจะบอกว่าเนื้อคุชชั่นของเขาบางเบามากจริงๆนะสบายหน้ามากๆก็ชอบอยู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบ่ำขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้า finish look ออกมามันจะเป็นยังไงบ้างนะนี่บ่ำก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณ สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะคะที่แต่งหน้าเสร็จนะดูหน้ากันใกล้ๆก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีความมันแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นแบบ ได้ชัดเลยก็คือรอยสิวนะคะก็คือเหมือนเขาอะจะปกปิดได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะเดี๋ยวบ่ำจะแปะลิงก์เอาไว้ให้กดสั่งกันนะซึ่งตัวบ่ำเองอะบ่ำสั่งมาจากใน Shopee นะคะเพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆบ่ำก็จะมาอัปเดตหน้าให้ดูกันเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขอออกไปทำธุระข้างนอกก่อนนะคะ มาอัปเดตหน้ากันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็มีความมันขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็แมสด้วยนะ จะบอกว่าติดไปกับแมส ประมาณนี้เลย ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็ยังอยู่ ยังอยู่ดีนะตอนนี้นะ ยัง ยังอยู่ดี แต่ว่าตรงนี้ไม่หลุดไปแล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นมาอัปเดตให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะทุกคน แล้วก็นี่เลยเรามาอัปเดตหน้ากันนะคะ จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้คือหน้าบ่ำมันมากๆเลยนะ ก็วันนี้มีทั้งไปทำธุระนะคะที่ห้าง ทั้งเจอ เอ่อ แดดแล้วก็ห้องแอร์นะคะ แล้วก็ใส่แมสด้วย แทบจะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ตอนที่ไปห้างนะคะ นี่เลยทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ ความมันก็คือเยอะมาก แต่ด้วยความที่บ่ำอะเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วใช่ไหม ฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ มาดูหน้าบ่ำใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ ก็ไม่ได้แบบว่ามีคราบหรือว่าตกร่องนะ แต่ว่ามันแบบ มันมากๆเลย ริ้วรอยก็คือ เห็นชัดขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะแบบหายไปเพราะว่าใส่แมสก็หายไปนิดนึง อืม นี่นะคะ มันก็จะแบบประมาณนี้ ทั้งวันเนี่ยบ่ำไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองซับหน้ากันด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนนะทุกคน หลังจากที่บ่ำซับหน้าด้วยกระดาษทิชชู่แล้วนะคะ อุ๊ย ทำกระดาษขาด นี่นะคะทุกคน นี่จ้า ออกมาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่เลย ก็ออกมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้ดูเยอะมากมายอะไรนะคะ ถ้าเทียบกับแบบถ้าเป็นรองพื้นที่บ่ำเคยใช้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวบ่ำจะขอซับ หน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยแผ่นฟิล์มตัวนี้นะคะ และนี่ก็คือกระดาษซับหน้ามันของเรานะคะ จะเห็นได้ว่ามันก็ยังออกมา ได้เยอะอีกนะคะ แต่ว่าไม่มีเนื้อคุชชั่นติดออกมาด้วยนะคะ หลังจากที่เราซับออกไปนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นรอยสิวชัดขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยัง ได้อยู่ได้อยู่นะคะ ก็ถ้าปกติแล้วเนี่ยใน ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆใช่ไหม เราก็ต้องมีการแบบซับหน้าระหว่างวันหรือว่าเติมแป้งอะไรประมาณนี้ มันก็น่าจะแบบเออโอเคอยู่เนาะ แต่อันนี้คือก็อยากทดสอบว่าทั้งวันเราแบบไม่ซับหน้าระหว่างวันอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็ใส่แมสอีกถูกไหม อ่ะโอเคนะคะ ถือว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีแบบระดับปานกลางนะ แล้วก็ไม่ได้มีความแบบว่าปกปิดแบบ full coverage นะคะ ก็ยังเห็นริ้วรอยจุดด่างดำอยู่นะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เขาทำออกมาได้ดีก็คือ เอ่อเนื้อคุชชั่นมันมีความบางเบานะคะ แบบสบายหน้ามากๆเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะลองใช้ ก็ลองกดสั่งมาได้นะคะ ลองซื้อมาทดลองดูได้นะ แล้ววันนี้นะคะ บ่ำขอจบคลิปการรีวิวเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ่ำด้วยนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่ำด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ